นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปลาทังขมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ คนเสร็จแล้วพี่น้อง สวดเสร็จแล้วสวดอภิธรรมเสร็จแล้ว คนบึนวันบึนวันออกจากศาลาหลายเติบก็เมื่อนี้นะ คนมาหลายเติบครับผม คณะศรัทธาญาติโยม เพิ่นสวดซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อสวดอภิธรรมทุกมื้อ แต่ว่าการแสดงพระธรรมเทศนาสิมีวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันพระครับผม มื้อนี้วันเสาร์คนก็สิหลายแน่ จักหน่อยนะ โรงทานเบิดไปน้อเรียกให้แม่ออกแม่ตนบ่น้อโรงทานนี้เนาะ
เคลื่อนสรีระสังขารวันที่ วันที่ยี่สิบ สองเด้อพี่น้องเด้อเคลื่อนสรีระสังขารวันที่ยี่สิบสอง ประสุมเพลิงวันที่ยี่สิบสามแล้วก็เก็บอัฐิวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องอยู่วัดป่าสันติธรรมนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ลงทานยังเหลืออยู่ ผู้ใดอยากมาฟังสวดอภิธรรมก็มาเด้อพี่น้องเด้อ สวดดึกอยู่ก่อนตอนแรกเขาว่ามันสวดอันเตเวนเพิ่นสิแสดงธรรมก่อนหลังจากแสดงธรรมจังสิแม่นสวดอภิธรรมฉะนั้นแล้วมา ทุ่มหนึ่งกระทันอยู่แต่ให้ดีก็มาหกโมงสไปเนาะ